สวัสดีค่ะวันนี้นะคะโกกับเราจะช้ได้เลยงหมคะตันนี้นะคะเราก็จะมาเก็บหมอนนะคะก็คือหมอนนะคะหมอนกอมันเต็มเลยแต่ว่ามันมีแต่ลูกอันต้องต้องดูข้างในทุกคนเจอแล้วลูกเนึ้อนี่น่ามาตรงทุกคนเจอแล้วลูกเนไหนที่บ้านเยอะ ไม่ใหงนีมมีแต่ลูกสีเย็นๆส่วนดำๆมันต้องอยู่ใต้นี่มามัวไม่ได้สีแดงเขาเลยเลยเปดำเติแบบนี้ได้เพราะว่าเวลาเก็บไว้นานๆเดี๋ยวมันก็สุกนะ What มันสุกมันจะเละถ้ามันสุกแล้วมันจะเละนะเราต้องรีบเก็บนะทุกคนมันอยู่ใต้พุ่มมันก็จะอยู่ใต้พุ่มเหมือน มัจนจะเป็นสีวงมากเลยเนี่ยทุกคนเนี่ยตรงนั้นอ่ะีหรอ dinh đàng mà sẽ béo om ngọt nít nè giờเราจะ ăn thử không được không được được ใครชอบคลนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์แรเื่อนๆนะคะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะคะให้มันครบหนึ่งพันหรือว่าหนึ่ง